คณิตศาสตร์สำหรับอมพิวเตอร์ นะครับมนุษย์ใช้คณิตศาสตร์เป็นพื้นฐานของหลากหลายสาขาอาชีพ นะครับคอมพิวเตอร์เกิดได้ก็ต้องมีคณิตศาสตร์เช่นกัน คณิตศาสตร์จึงนับเป็นภาษาสากลนะครับที่ทั่วโลกใช้กัน คณิตศาสตร์ใช้ในการเตรียมเครื่องมือและเทคนิคต่างๆที่จำเป็นในการออกแบบเพื่อการสร้างความเข้าใจในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ คณิตศาสตร์ดิสครีตประกอบไปด้วยเรื่องของเซตตรรกศาสตร์ฟังก์ชันการนับความน่าจะเป็น และโครงสร้างต่างๆเช่นกราฟต้นไม้ คณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวันนะครับก็ใช้ในการกำหนดเวลานะครับโดยใช้เลขฐานสิบหกเป็นตัวกำหนดเวลา ใช้การอ้างอิงหรือการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆนะครับเช่นรูปปั้นการกำหนดความสูงความกว้างนะครับใช้เป็นสัญลักษณ์หรือรหัสในการแทนความหมายของเหตุการณ์ต่างๆ มาดูตรรกศาสตร์กับการให้เหตุผลในการดำเนินชีวิตนะครับ ช่วยให้การตัดสินใจเป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้น ช่วยพิจารณาความถูกต้องหรือกรณีเหตุการณ์ต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับเซตกับการจัดหมวดหมู่เซตจึงเป็นเรื่องของการจัดกลุ่มสมาชิกที่มีคุณสมบัติบางประการรวมร่วมกันนะครับ เช่นการจัดบทเรียนการแบ่งการปกครองนะครับ ฟังก์ชันกับการประยุกต์นะครับตัวอย่างเช่นการเข้ารหัสและการถอดรหัสในการสื่อสารข้อมูลตั้งแต่การส่งข้อมูลผ่านรหัสมอร์สนะครับ กระทั่งจนการถอดรหัส นะครับระบบฐานข้อมูล การนับกับพื้นฐานในการคำนวณความเสี่ยง การนับเป็นพื้นฐานในการคำนวณความเสี่ยงนะครับที่ ที่ใช้ความน่าจะเป็นของสถานการณ์เพื่อการตัดสินใจ ให้เป็นไปอย่างที่มีความเสี่ยงน้อยสุด เช่นการตัดสินใจเลือก การดำเนินการหรือการลงทุนนะครับเพื่อให้ผลตอบแทนที่ได้เกิดค่าสูงสุด ช่วยให้เข้าใจว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคหรือการเล่นพนันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ครับกราฟและต้นไม้กับการวางแผนการดำเนินการ การประยุกต์เรื่องโครงสร้างของกราฟจะใช้ในการวางแผนการเดินทางนะครับ การเลือกวิธีการต่างๆเพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และและใช้การดำเนินการและการลงทุนที่ต่ำ คณิตศาสตร์ดิสครีตนะครับ ระบบจำนวน ใช้ในการกำหนดประเภทของข้อมูลให้มีความเหมาะสมและการแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆ เซต ใช้กำหนดกลุ่มหรือขอบเขตของข้อมูล ตรรกศาสตร์และการพิสูจน์ ใช้หลักตรรกศาสตร์ในการตรวจสอบเงื่อนไข คำสั่ง การควบคุมต่างๆ การพิสูจน์เพื่อการตรวจสอบโปรแกรม นะครับความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ฟังก์ชันและฟังก์ชันอินเวอร์สเป็นพื้นฐานการเข้ารหัสและการถอดรหัสของโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ฟังก์ชันช่วยให้กระบวนการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มีความซับซ้อนทำได้ง่ายขึ้น โดยแบ่งปัญหาใหญ่ๆ ให้เป็นปัญหาย่อยๆ หรืออยู่ในรูปแบบของฟังก์ชัน ใช้รูปแบบความสัมพันธ์ ในการพัฒนาระบบฐานข้อมูล การนับและความน่าจะเป็นใช้กำหนดโอกาสของความคลาดเคลื่อนและกำหนดข้อผิดพลาดในการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ กราฟใช้แก้ไขและการจัดสรรหรือการใช้ทรัพยากรในกระบวนการต่างๆให้เกิดประสิทธิภาพ ต้นไม้ใช้เก็บและเรียกใช้ข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เช่นการจัดของพจนานุกรมอิเล็กทรอนิกส์ ที่ใช้โครงสร้างในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินครับสำหรับคณิตศาสตร์สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไป ก็จะเป็นการ เรียนรู้เกี่ยวกับระบบเลขฐานนะครับ โดยนายเอกภาพศรีจันชัยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายเอกภาพศรีจันชัยวันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบเลขฐานในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ระบบเลขฐานในคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ทำงานด้วยกระแสไฟฟ้า ดังนั้นจึงมีการแทนที่สภาวะของกระแสไฟฟ้า ได้สองสภาวะคือ สภาวะที่มีกระแสไฟฟ้า และสภาวะที่ไม่มีกระแสไฟฟ้า และเพื่อให้โปรแกรมเมอร์สามารถสั่งการคอมพิวเตอร์ได้ จึงได้มีการสร้างระบบตัวเลขที่นำมาแทนสภาวะของกระแสไฟฟ้า โดยตัวเลขศูนย์จะแทนสภาวะไม่มีกระแสไฟฟ้า และตัวเลขหนึ่งแทนสภาวะที่มีกระแสไฟฟ้า ระบบจำนวนที่ใช้ในทางคอมพิวเตอร์นะครับ ได้แก่ระบบจำนวนเลขฐานสองฐานแปดฐานสิบและฐานสิบหก ระบบเลขฐานสองมีสองตัวครับคือศูนย์และหนึ่ง ตำแหน่งของหลักเรียกว่าบิต โดยบิตขวามือสุดเป็นบิตศูนย์ซึ่งเรียกว่า แอล เอส บี ส่วนบิตซ้ายมือสุดเรียกว่า เอ็ม เอส บี ค่าของเลขฐานสองหาได้จากการรวมค่าของจำนวนเลขที่คิดตามตำแหน่งของหลัก โดยค่าความแตกต่างของหลักมีค่าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าของหลักที่ต่ำกว่านะครับจำนวนของเลขฐานสองหาได้ดังนี้ครับ เช่น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แถวที่สองก็คือค่าที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าไปเรื่อยนะครับ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก ฐานสอง หก สี่ และหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดยนำหลักที่บิตมีค่าเป็นหนึ่งบิตที่เป็นหนึ่งนะครับ มาบวกกันก็จะได้ หกสิบสี่บวกสี่บวกสองบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดครับ ระบบเลขฐานสองที่มี n บิตจะมีค่าสองยกกำลัง n ค่า เช่นเลขฐานสองขนาดสองบิตจะมีสี่ค่าและเลขฐานสองขนาดสี่บิตจะมีสิบหกค่า การแปลงเลขฐานสองไปเป็นเลขฐานแปดนะครับ แบ่งเลขฐานสองออกเป็นกลุ่มกลุ่มละสามบิต เช่น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบ่งเลขฐานสองเป็นสามบิตก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฐานแปดก็จะได้ หนึ่ง กลุ่มที่สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ฐานแปดก็จะได้สี่ กลุ่มที่สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าฐานแปดก็จะได้ห้าคำตอบจึงออกมาเป็นหนึ่ง สี่ ห้าฐานแปดต่อไปการแปลงเลขฐานสองเป็นเลขฐานสิบเลขฐานสองแต่ละหลักจะมีเลขประจำหลักต่างกันครับ แต่ในการแปลงเป็นฐานอื่นโดยเริ่มจากหลักหน่วยจะเท่ากับสองยกกำลังศูนย์หลักสิบจะเท่ากับสองยกกำลังหนึ่งหลักร้อยจะเท่ากับสองยกกำลังสองหลักพันจะเท่ากับสองยกกำลังสามหลักหมื่นจะเท่ากับสองยกกำลังสี่ไปเรื่อยครับ วิธีทำครับ จับตัวเลขของแต่ละหลักคูณกับเลขประจำหลักของแต่ละตัวแล้วนำผลของแต่ละตัวมาบวกกันก็จะได้ เช่น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เท่ากับวงเล็บที่หนึ่ง หนึ่งคูณสองยกกำลังสี่บวกวงเล็บที่สอง ศูนย์คูณสองยกกำลังสามบวกวงเล็บที่สาม หนึ่งคูณสองยกกำลังสองบวกวงเล็บที่สี่ ศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่งบวกวงเล็บที่ห้า หนึ่งคูณสองยกกำลังศูนย์ก็จะได้เท่ากับสิบหกบวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งเท่ากับ สอง หนึ่งฐานสิบตัวอย่างการแปลงเลขฐานสองไปเป็นฐานสิบหกนะครับ โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่บิตนะครับ ก็จะได้กลุ่มแรกก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็จะได้สองบวกหนึ่งเท่ากับสามกลุ่มที่สองก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ก็จะได้สี่คำตอบที่ออกมาเป็นสาม สี่ฐานสิบหกหน่วยของเลขฐานสองครับสี่บิตเท่ากับหนึ่งเมกะแปดบิตเท่ากับหนึ่งไบต์สองไบต์เท่ากับหนึ่งเวหนึ่งกิกะไบต์เท่ากับสองยกกำลังสิบหนึ่งเมกะไบต์เท่ากับสองยกกำลังยี่สิบหนึ่งกิกะไบต์เท่ากับสองยกกำลังสามสิบครับ การบวกเลขการบวกเลขฐานสองครับ จะทำการบวกครั้งละบิตโดยเริ่มจากบิตที่ต่ำซึ่งอยู่ทางขวามือก่อนนะครับ เช่น ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งต่อไปตัวอย่างที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ทดหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์บวกกับตัวทดเป็นหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ต่อไปการลบนะครับ การลบเริ่มพิจารณาหลักที่มีในสำคัญต่ำสุดนะครับนั่นคือหลักที่ห้า หนึ่งลบศูนย์ได้หนึ่งครับ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ ได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ครับต้องไปยืมจากหลักที่หนึ่งมาเป็นสิบลบหนึ่งได้หนึ่ง หลักที่หนึ่งโดนยืมไปมีค่าเป็นศูนย์ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งฐานสอง ต่อไปการคูณนะครับ การคูณก็ง่ายๆครับ เช่นหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ ต่อไปตัวอย่างที่สอง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์แล้วนำมาบวกกันครับก็จะได้ชักศูนย์ลงมาชัก หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ระบบเลขฐานแปดครับ เลขฐานแปดเป็นเลขฐานที่มีประกอบด้วยแปดตัวครับซึ่ง ซึ่ง ได้แก่ศูนย์ถึงเจ็ดครับ การแปลงเลขฐานแปดให้เป็นฐานสิบทำได้โดยวิธีการคูณเลขฐานแปดในแต่ละหลักโดยค่าประจำหลักแล้ว โดยค่าประจำตำแหน่งแล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มารวมกัน จะได้ค่าของเลขฐานสิบตัวอย่างครับหนึ่ง สอง หกฐานแปดมีค่าเท่าใดในฐานสิบก็จะได้ วงเล็บที่หนึ่ง หนึ่งคูณแปดกำลังสอง บวกวงเล็บที่สอง สองคูณแปดกำลังหนึ่งบวกวงเล็บที่สาม หกคูณแปดกำลังศูนย์ก็จะได้ หกสิบสี่บวกสิบหกบวกหกเท่ากับแปด หกฐานสิบครับ ต่อไปการแปลงฐานฐานแปดเป็นฐานสองนะครับ โดยแปลงเจ็ด หนึ่ง หก สี่ฐานแปดไปเป็นฐานสองครับวิธีทำครับจับจัดกลุ่มกลุ่มละสามบิตครับ ก็จะได้ฐานแปดก็จะได้เจ็ด หนึ่ง หก สี่ฐานสองก็จะได้ หนึ่ง หนึ่งได้ ฐานแปด เจ็ดก็จะฐานแปด กลุ่มที่หนึ่ง เจ็ดก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง กลุ่มที่สอง หนึ่งก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกลุ่มที่สาม หกก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ กลุ่มที่สี่ สี่ก็จะได้หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์คำตอบที่ออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ฐานสองครับ ระบบเลขฐานสิบเป็นระบบที่ใช้กันในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะนำไปใช้ในการคำนวณประเภทใดโดยจะมีสัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวเลขต่างๆ ของเลขฐานสิบ จำนวนสิบตัว ตัวเลขหรือที่เรียกว่าไดไดจิต ที่ใช้ในระบบเลขฐานสิบได้แก่ศูนย์ถึงเก้าการแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานต่างๆจะใช้วิธีการหารเอาเศษโดยเอาฐานที่ต้องการหาหารเช่น การแปลงเลขยี่สิบเก้า การแปลงเลขสองเก้าฐานสิบ ไปเป็นฐานสองวิธีทำครับ ยี่สิบเก้า หารสองได้สิบสี่เศษหนึ่ง สิบสี่หารสองได้เจ็ด เศษศูนย์ เจ็ดหารสองได้สามเศษหนึ่ง สามหารสองได้หนึ่งเศษหนึ่ง หนึ่งหารสองได้ศูนย์ เศษหนึ่งคำตอบก็จะเรียงจากล่างขึ้นไปข้างบนครับก็จะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหารสอง ครับ ต่อไปการแปลง หนึ่งสองสี่ฐานสิบไปเป็นฐานแปดนะครับก็ใช้วิธีหารเช่นเดียวกันครับก็จะได้ หนึ่งสองสี่หารแปดก็จะได้สิบห้า เศษสี่ สิบห้าหารแปดก็จะได้หนึ่ง เศษเจ็ด หนึ่งหารแปดก็จะได้ โอ้ยหนึ่งหารแปด ก็จะได้ศูนย์ คำตอบก็จะเรียงจาก ล่างขึ้นไปข้างบนครับก็จะได้หนึ่งเจ็ด สี่หารแปดครับ ต่อไปการแปลงเลขหนึ่งหกสามฐานสิบไปเป็นฐานสิบหก ก็จะได้ หนึ่งหกสามหารสิบหกก็จะได้หนึ่งศูนย์เศษสาม สิบ หารสิบหกก็จะได้ ศูนย์เศษสิบ คำตอบที่ออกมาเป็น A สามฐานสิบหก สิบก็คือ A ครับ ต่อไปเลขฐานสิบหกนะครับเลขฐานสิบหกหมายถึงเลขระบบเลขฐานที่มีสัญลักษณ์สิบหกตัว ฐานโดยปกติใช้สัญลักษณ์ศูนย์ถึงเก้าและ A ถึง F การแปลงเลขฐานสิบหกให้เป็นเลขฐานสิบทำได้โดยวิธีการคูณเลขฐานสิบหกในแต่ละหลัก ด้วยค่าประจำตำแหน่งของตำแหน่งแล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มารวมกัน ก็จะได้ค่าของตัวเลขฐานสิบตัวอย่างครับ F หก ฐานสิบหกมีค่าเท่าใดใน เลขฐานสิบก็จะได้วงเล็บที่หนึ่ง สิบห้าคูณสิบหกยกกำลังหนึ่งวงเล็บปิด บวกวงเล็บที่สอง หกคูณสิบยกกำลังศูนย์ ก็จะได้เท่ากับร้อยสอง ร้อยสี่สิบบวกหกก็จะได้เท่ากับสองสี่หกฐานสิบ สำหรับราย สำหรับการนำเสนอเรื่องนี้ก็จบ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ